นี่คือเบนซ์เด็กหนุ่มอายุ 20 ปี ชีวิตดูเงียบเหงา เขาไม่ได้เรียนต่อเหมือนเพื่อนคนอื่น เลือกใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมออนไลน์ ทุกเช้าเบนซ์ตื่นขึ้นมาไม่ใช่เพราะเสียงนาฬิกาปลุก แต่เพราะเสียงแจ้งเตือนจากมือถือ เขาหัวเราะบ้าง โมโหบ้างกับจอเล็กๆ ที่กลายเป็นโลกทั้งใบของเขาสำหรับครอบครัวและชาวบ้านเบนซ์ถูกมองว่าเด็กติดเกมที่ไร้อนาคต แต่ในใจลึกๆของเขา เกมไม่ได้เป็นเพียงความสนุก มันคือความฝันเล็กๆ ที่อยากพิสูจน์ว่า เขาก็มีค่าเหมือนใครๆ
ในคืนหนึ่ง ขณะที่เบนซ์กำลังกดเกมไปเรื่อยๆ เขาก็สะดุดตากับโฆษณาหนึ่ง การแข่งขันเกมออนไลน์ระดับประเทศ เงินรางวัลสูงถึง 500,000 บาท หัวใจเขาเต้นแรง ความฝันที่เคยไกลเกินเอื้อม เหมือนถูกดึงเข้ามาใกล้ในชั่วพริบตา เขาจ้องหน้าจออยู่นานก่อนจะกัดฟันพูดกับตัวเองว่า นี่แหละโอกาสของเรา
แต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายเลย คอมพิวเตอร์เก่าที่พ่อซื้อให้ตั้งแต่ม.ต้น กดทีไรค้างทุกครั้ง อินเทอร์เน็ตก็ติดติดดับดับๆ เกมยังไม่ทันเริ่มดีก็โดนตัดออกจากระบบซะแล้ว เบนมองหน้าจอที่ดับวูบ หัวใจเหมือนถูกทุบ เขาเกือบจะยอมแพ้ แต่ในหัวกลับมีเสียงดังชัดว่า ถ้าไม่ลองแล้วเมื่อไหร่จะได้รู้ ความสิ้นหวังถูกแทนด้วยความดื้อรั้น เขาตัดสินใจออกไปหาทางใหม่ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก็ตาม
เด็กหนุ่มที่ไม่เคยทำงานหนักต้องออกไปสู้กลางแดดร้อนจัด รับจ้างก่อสร้าง แบกไม้ ยกปูน ได้ค่าแรงวันละไม่กี่ร้อย แต่ทุกบาททุกสตางค์คือก้าวเล็กๆ สู่ความฝัน กลางวันทำงานหนักจนหลังแทบหัก แต่กลางคืนยังกลับมานั่งหน้าจอ ฝึกซ้อมเกมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากคนที่ใครๆ มองว่าเล่นไปวันๆ วันนี้เบนซ์กลับเล่นด้วยเป้าหมาย เล่นด้วยไฟในหัวใจที่แรงกว่าเดิม
ในที่สุด วันที่รอคอยก็มาถึง เงินที่เก็บหอมรอมริบได้ถูกเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เสียงพัดลมคอมดังหึมหึมๆกลายเป็นเสียงแห่งความหวัง เบนซ์นั่งอยู่หน้าจอ ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ทุกคลิก ทุกการเคลื่อนไหวคือการต่อสู้ ไม่ใช่แค่ในเกม แต่คือการพิสูจน์ว่าชีวิตเขามีความหมาย ทุกวินาทีที่ผ่านไป เบนซ์ไม่ใช่เด็กติดเกมอีกต่อไป แต่คือนักสู้ที่เดิมพันด้วยอนาคตทั้งหมดของตัวเอง
แต่ในจังหวะที่เบนซ์กำลังใกล้ถึงเส้นชัย เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หน้าจอกระตุก เสียงหายขาด ก่อนที่เครื่องจะดับวูบ ทุกสิ่งที่สั่งสมมาหลายเดือน พังลงในพริบตา เบนซ์นั่งนิ่ง มองหน้าจอดับราวกับมันคือโลกที่กำลังปิดประตูใส่เขา เขากำหมัด น้ำตาคลอในแววตา ความเงียบงันในห้องเล็กๆ หนักอึ้งกว่าที่เคยมีมา
ในขณะที่เขาคิดว่าทุกอย่างจบลง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เพื่อนเก่าติดต่อมา ชวนไปช่วยงานสอนเด็กๆ ใช้เกมเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ เบนซ์ลังเล เขาคิดว่าเรายังจะมีประโยชน์อะไรได้อีกหรอ แต่สุดท้ายก็ตอบตกลง เพราะอย่างน้อยมันอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตมีค่า
ใครจะเชื่อว่างานเล็กๆ ครั้งนั้น กลับเปลี่ยนชีวิตเบนซ์ตลอดกาล คลิปที่เขาสอนเด็กๆ เล่นเกมด้วยรอยยิ้ม ถูกบันทึกและแชร์ในโซเชียล กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน คนเริ่มมองเบนซ์ใหม่ ไม่ใช่แค่เด็กติดเกม แต่คือไอดอลของเยาวชน ที่ใช้เกมสร้างแรงบันดาลใจ เงินรางวัล 500,000 ที่เขาพลาดไป กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาได้รับจริง ๆ นั่นคือ คุณค่าของชีวิต และความภูมิใจที่ไม่มีตัวเลขไหนจะวัดได้